โอเคครับเดี๋ยวเราจะ มาดูประตูตัวนี้เห็นบอกว่ามันมีล็อกของมันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมได้ไหม เดี๋ยวเราจะซ่อมประตูขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปซ่อมประตูดูว่า จะทำได้ไหมครับ
จ้า ไม่
สู้กันนะ
แล้วทะลุ บอก ห้างตัวแม่ไปเสีย
30
อ่ะ
30
ไม่มี
ไม่มีคีมล็อก เบอร์17
ไม่เก็บ โทรศัพท์ เนี่ย
กำลัง แก้ว
ลงอีกนิดนึงนะครับ
ฮะ
ตอนนี้
พอดีแล้ว
ดีแล้วบอก
ถ้ามันลงอีกมันจะค้ำ ไอ้เกลียวตัวนี้ไง เดี๋ยวรอลงอีกนิดหนึ่ง ได้แล้ว โอ้30 เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยไหมมันไม่ลง
อืมผมลง
ไหมเมื่อกี้มันจะลงด้วยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยตัวเนี้ย
เดือยใน
เนี่ยเดือยได้อ่ะ นี่มันไม่ลงแล้วเนี่ย แต่ไม่แน่อาจจะรถ
รถเครื่อง
เคลื่อนมันก็ลงอยู่แต่มันจะลงประมาณเนี้ย
ครับ
แต่เมื่อกี้อ่ะเดือยตัวนี้มันอยู่สูงเกินไปไงพออยู่สูงไปปุ๊บมันขัดตรงนี้ไง ตอนนี้มันอยู่ประมาณนี้แล้วอ่ะ ได้แล้ว อู้ power 3 เฟสใช่ไหม
ใช่
ตัวใหม่
ตัวใหม่ครับ
3 เฟส แต่ว่าเปิดตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ มอนิเตอร์ โอ้โหกลองไฟฟ้า เอ้า กลองไฟฟ้าเขาเหยียบยังไง อ๋อมันต้องตั้งมาฝั่งนี้ใช่ไหม อือหือ ใช้กลองไฟฟ้าหมดเลย โห ไม้ไฮแฮทอย่างเท่เลยอะ เวทีก็ ขยมนี่เต้นนี่ขยมนี่ สบายเลย สวยงามมากเลยครับรถแห่ซองดูฮีครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง นี่ก็จะเป็น มีอินเวอร์เตอร์ด้วย
ว่าย เห็นเรา ออกมาแล้วบอก
รัดไว้อย่างดีเลยอ่ะ นี่ตู้เสียงแหลมครับตู้เสียงแหลม แล้วก็มีกลาง12 นิ้ว 12 นิ้วหรือ15โอ้12 นิ้ว12 หรือ 15วะ มองไม่ชัด เสียงกลางข้าง มีวงเดือนข้างบนนะครับ มีวงเดือนข้างบนแล้วก็ วงเดือนด้านล่าง นี่ก็ จะมีสลัก อ๋อมันมีสลักตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ สลักล็อก อือหือ service ยังง่ายเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างครับ โอ้ตู้มันก็อยู่สูงนะ เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย อยู่ประมาณนี้เลย ตู้ ข้างล่างต้องใส่ไฟท้ายอีกสวยเลย Power 3 เฟส Power ใช้ของเอกซาวครับ3เฟส ที่แท่น 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้โห14แท่น สุดยอดเลยอะ ครอส
มันเป็นอย่างไร
3ตัวครับ ครอส3ตัว มิก สุดยอดมากเลย power ไอ้นี่ power หลังใช่ไหมตัวนี้ ชุดนี้หลัง ชุดนั้นหน้า กลางก็คือมอนิเตอร์บอก
มอนิเตอร์ฝั่งนี้
มอนิเตอร์ฝั่งนี้ อ๋อ นี่ไง
เบสสามแท่น
เบส3แท่น แล้วก็แหลม
แหลม สอง channel
แหลม2
มี mid high แล้วก็ high
mid high แล้วก็ high mid low ด้วย โอ้โห สุดยอดเลย สะเทือนแน่นอนอ่ะ เปิดเนี่ย จุกอกไหม ยังไม่เคยได้ฟังเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับนี่ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับรถแห่ซองดูฮีนะครับใคร สนใจก็โทร สอบถามได้นะครับนี่สำนักงานหจก.ซองดูฮี นะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ